พายเรือไปดูหอยขมที่ลอยอยู่ ว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่
ที่ใส่ทุ่นไว้
ตามไปเลยครับ
ไป
สงสัยคนถ่ายรูปจะตามไปไม่ได้นะ ไปเอง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าจะได้สักกี่โล
อืม
เรามาดูจะถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปถึงแล้วตรงนี้ตรงนี้จะค่อนข้างทิ้งไว้เยอะ มี แหล่งเลี้ยงลงไป
เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูการเก็บเกี่ยวหอยขมเนี่ยที่เราทิ้งทุ่นไว้ โอ้เป็นไง ได้มาแล้วตัวแล้ว
เป็นไงหนึ่งเมตรสองเมตร
จะตัวใหญ่มากเลยเนี่ยเราจะคัดไซส์ใหญ่อย่างเดียว ไซส์เล็กเราก็จะปล่อยเขาอยู่ในนี้เหมือนเดิม เก็บง่ายๆเลยนี่ นะ มันก็จะมีตัว ตัวค่อนข้างใหญ่ๆเกาะอยู่นี้ อันนี้เราก็ทิ้งลำไปด้วยนะครับเนี่ยมันก็จะมาเกาะ โดยธรรมชาติ จะมาเลือกตัวใหญ่ๆอย่างเดียว อ่า นี่ครับ เห็นตัวไหม เราจะคัดเฉพาะตัวใหญ่ ขึ้นไป เนี่ย ตัวเล็กเราก็จะปล่อยเขาให้อยู่อย่างนี้โตก่อน คัดเอาไปเข้ากระชังนะครับแบบนี้ หรือไม่ไม่เข้ากระชังเราก็สามารถเอาไปขายได้เลยเพราะตัวมันใหญ่นะครับ ใหญ่มาก แล้วก็ค่อนข้างจะเยอะ นะครับ เต็มเลยเห็นไหมตัวนะครับ การที่เราทำแบบนี้มันจะวิธีก็คือง่ายต่อการเก็บ เราไม่ต้องไปงม เรารู้เลยว่ามันตัวนี้มันมีแน่ๆนะครับว่า ตัวขนาดไหนไซส์ไหน อ่า ลงไป ไม่ต้องนะ เราผูกทุ่นนี้ก็ต้องให้ถึงพื้นหน่อยนะครับเพื่อเขาให้เขาเดินขึ้นมา ก็จะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับผูกไว้อย่างนี้เลย แล้วเราก็จะได้คัดตัวใหญ่ เดี๋ยวนี้นะก็น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ ใช้กำลังเท่าเหรียญสิบเลยนะครับ แน่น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  ก็ไปเก็บมาจาก ล้อยางแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าได้เท่าไหร่ปริมาณเยอะไหมตัวเป็นยังไง เทียบอ่า
โอ้
ก็อยู่ประมาณนี้
นี่เราเพิ่งวางนะคะ เพิ่งจะได้สองอาทิตย์ อ่า เราเก็บมา
เดี๋ยวผมขอเทียบเข้าฝั่งก่อนนิดนึง
อ่า พอเราได้มาแล้ว เราก็เตรียม กระชังที่แขวน เท
อ่าเราก็จะใส่
ก้านทางมะพร้าว ใส่เหยื่อกล้วย
ใส่ก้านกล้วยใบแห้งอะไรลงไปเลยนะครับแล้ว ก็
เทหอยลงไปเพื่อจะไปเลี้ยง
ดูนะนี่เก็บมาเมื่อกี้นะ จะทำไงให้เห็นภาพดี
หยิบขึ้นมาเฉยๆก็ได้
เนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยจาก
อืม
จาก
เรียบเลย แล้วเราก็ใส่ไป
เราก็จะเอามา
ให้เขาเพาะลูก แล้วเราค่อยมา
ทำเป็นแม่พันธุ์อยู่ในนี้
ประมาณสักสองโลได้
น่าจะได้สองโลนะครับเนี่ยตัวใหญ่ๆก็ไม่อึดอัดมากเดินได้สะดวก
เพราะเราทำกระชังใหญ่อยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยมาใส่อาหาร
เราก็จะใส่ลำลงไปเลย ลำ ใส่ในปริมาณไม่ไม่เยอะนะครับนิดเดียว แค่นี้พอ
เดี๋ยวเราค่อย
โรยไปให้ทั่วๆนะครับเพื่อให้เขาเป็นอาหารของเขา
แล้วเราก็ใส่อาหารปลาดุก เดี๋ยวอาหารปลาดุกเราไปเอาขึ้นมา
ก็
อันนี้เราพักไว้ก่อนแขวนไว้ก่อน
เราก็ใส่ อาหารปลาดุกไปหน่อย
แค่นี้ก็ จบเสร็จเรียบร้อย
อ่าเราก็จะปล่อยลงน้ำไปเลยอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปผูก ทางนู้น เพราะเรา ยังขาด แกลลอนอยู่ อ่ะอันนี้เราแขวนขอบไปก่อน แขวนขอบไปก่อนรอไปผูก
แล้วก็ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยมัดกับกระป๋อง
นี้
เกี่ยวไว้ก่อน
ฝากผูกเดี๋ยวเรามาดูอันที่เรา ลงกระชังนี้ไว้แล้วนะครับว่าเราผูกทุ่นยังไง เราก็จะเป็นทุ่นอย่างนี้นะครับเนี่ยยกขึ้นมา
มัดกระป๋อง
ลูกก็ ไม้กระป๋องไว้เป็นสามเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม
มัดกระป๋อง
ลูกก็จะมีอยู่ในนี้อาหารแล้วก็มีครบนะครับมีทั้งเอ่อ ใบกล้วยใบมะพร้าวเห็นไหม
นี่
ตัวหอยจะใสมากเลย
เกาะกันเต็มเลยใส่ อันนี้เราจะใส่สามกระชังกระป๋องหนึ่ง
อ่าเยอะเลยนะครับเนี่ย ก็ดูแล้วจะ ได้ผลผลิตดีทีเดียวก็ง่ายๆทำง่ายๆนะครับ
กระป๋องหนึ่งเราใช้ประมาณกี่กระชังนะคะ
สามกระชังเรา
สามกระชังลอยได
เราใช้ด้วยกันสามกระชัง้ มันก็จะลอยอยู่อย่างนี้ มันก็จะไม่หนีไปไหน ก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเลยเวลาเรามาเก็บเราก็พึบพึบ ยกขึ้นได้หมดเลยนะครับ ง่ายๆ ดูลักษณะแบบนี้
อืมอยู่แบบนี้ก็จะ ลอยละ
แล้วเวลาเราให้อาหารเราก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับเปิดปากพายเรือแล้วก็หย่อนหย่อนหย่อนใส่เลยนะครับ
อืม เราจะเก็บอันไหนเราก็
เราก็ชัก
ปลดเชือกขึ้นมา
คัดได้คัดไซส์ขายได้เลย เราจะมีหอยหอยเราเนี่ยค่อนข้างจะสะอาดเพราะมันอยู่อย่างนี้นะครับมันไม่ไม่อยู่กับเลนถ้าอยู่กับเลนเนี่ยเราก็ต้องไปทำความสะอาดเยอะหน่อยแต่อย่างเงี้ยค่อนข้างจะใสนะครับ
อืม
แล้วก็ง่ายๆเลย ใครที่มีพื้นที่เยอะ ก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับ การวิธีการเลี้ยงหอยขมแบบบ้านๆ โดยที่มีวัสดุเอ่อ เหลือใช้ อย่างเช่นขวดน้ำกระลอนอะไรเงี้ยเราสามารถ adapt ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับลดต้นทุนลองไปทำดูนะครับ แล้วมี มีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมจะแจ้งลงไปใน ในกลุ่มในในเพจผมอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ หอยขม